อ้าวก็สวัสดีนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Lucky Piggy นะครับผมนะ ทุน500เปิดเทอร์โบไปเหมือนเดิมเลยนะครับ step ผม เอ้าแล้วมันเข้าเลยนะครับผมนะไม่พูดเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห กด2ทีเข้าเลย เกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับผมนะอยู่ค่าย PG นะเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ปุ๊บแล้วมันเป็น Wild Lock ด้วย ไหลโอเคจ่ายตัวคูณเพิ่มทีละหนึ่งโอเคเข้าใจง่ายนะครับ โอ้ถ้า Wild Lock อย่างนี้ก็เจ๋งดิ ขอแค่แถว1แถว2เหมือนกัน อุ๊ยอู้ วายนี่มันคือ scatter แล้วมันมาเพิ่มมันก็จะได้ free spin เพิ่มโอ้โหโอ้โหโอ้โหคูณไปอีกโอ้โห โอ้โห big win ครับ สุดจริง สุดจริงแต่ผมยังงงๆอยู่นะเพราะเกมนี้เป็นเกมใหม่ไงผมแบบ อันนี้คือเล่นครั้งแรกเลยจริงๆนะฮะ ยังไม่ลองเล่นเลยนะ วายแถว1แถว2มันมีเปล่าวะ ล้วนมีแค่ว่าแค่4แถวท้าย หมดไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะ โหได้มา 4,200 กด2ทีได้มา 4,200 โห สุดมากนะครับผมนะปรับเบ็ด100แล้วเดี๋ยวจะไปต่อแล้วนะครับ เอ้าแล้วมันเข้าอีกแล้ว โอ้โห มันเข้าอีกแล้ว ง่ายเกินเกมนี้ เต็มแผงแต่คูณยังไม่มีนะ นี่ดอกนี้มาเก็บตัวคูณไว้ก่อนเก็บตัวคูณไว้ก่อน ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ยังไงโอ้ยเพชรจ่ายแพง โอ้นี่เบ็ด100นะ โอ้แสดงว่าไอ้รอบเมื่อกี้ที่มัน ได้ 3,000 มันน่าจะแบบจ่ายตัวแพงมั้งใช่ปะแพงกว่าตัวนี้อีกเหรอแพงกว่าเพชรอีกเหรอ โอ้โห โอเคครับมาครับ3หมุนยังไง3หมุนยังไงเอาเราได้หมุนฟรีมาอีกหนึ่งนะ แถว1แถว2เหมือนกัน แถว1แถว2แถว1แถว2สุดท้ายยังไง เพชรมาครับสวยครับคูณ6 3,000ครับสวยงามครับผมนะ โอ้โห แตกดีมากเลยนะครับเกมใหม่นะ โหรีบมาเล่นนะครับ สุดจริงนะเกมนี้โอ้โหเข้าง่ายมากแบบเข้าง่ายแบบเวอร์ๆอะนะหรือว่ามันเป็นช่วงแจกนะเพราะมันเป็นเกมใหม่นะครับผมนะใครอยากลองก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมนะ นะแต่ผมมาขอไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ เอามากำไรเยอะแล้วนะ10,000นะ ไม่ไปต่อละ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ